สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้นะฮะเราก็ยังอยู่ในอีเวนต์ StarCraft Evolution League ครั้งที่ 7 ในรอบ 32 คนเช่นเดิมนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะฮะเราอยู่กับคุณรูเมสนะฮะหรือว่ารูไมส์อันนี้ไม่รู้นะฮะว่าต้องอ่านออกเสียงยังไงนะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะฮะเล่นเป็น zerg สีแดงอยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะครับ โดยเล่นเป็น zerg สี zerg สีแดงจากภาค 2 นะฮะพูดซ้ำทำไมวะอ่ะ คู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณโพรมนะฮะ น่าจะอ่านว่าโพรมนะโปรเมโพรมเรียกว่าขอเรียกว่าโพรมแล้วกันนะฮะ เป็นโปรตอสสีน้ำเงินอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ เป็นโปรตอสจากภาคแรกนะฮะซึ่งในตาแรกนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Citadel นะฮะเป็น map ที่สร้างเลียนแบบ map ของเกมภาคแรกนะฮะนี่ก็ map ก็จะเป็นประมาณนี้นะโอเค ตรงกลางไม่มีอะไรนะอ้อมีอยู่นะฮะ SC Evo โอ้โห ชัดเจนมากแล้วตรงนี้เอ๊ะ รู้สึกว่าจะมีโอ้โหหอเซลนาก้า มีหินปิดไว้อยู่นะฮะต้องทำลายหินก่อนนะฮะ แล้วก็โอ้รู้สึกว่าเขาจะทำดีมากเลยนะเนี่ย map นี้ดูสวยงามมากนะสวยงามเกินไปด้วยนะเอาจริงๆอ่ะ หลังจากที่ห่างหายไปสักพักนะฮะสำหรับเกมนี้ก็ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะฮะ ซึ่งฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็ลง base 2ก่อนเลยนะฮะอย่างไวนะฮะ แล้วก็ double gas นะครับผมตามสูตรโปรตอสนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่สูตรเป๊ะๆเท่าไหร่นะที่แน่ๆฝั่งสีแดงเนี่ยก็เล่น Hatch แล้วก็ pool นะฮะ ลง Hatchery ต่อเป็น Spawning Pool นะฮะ แล้วก็ลง base 3ต่อโอ้โหเอาเลยนะ base 1 base 2 base 3ต่อเลยนะอย่างไวเลยนะครับฝั่งสีแดงนี่คือเน้นeconomic เน้น production นะฮะแล้วตรงนี้ ว่ายังไงครับส่ง Overlord บินเข้ามา scout แล้วก็โอ้โหมี อันนี้เป็นฉากนะครับป้อมปืน Flak Cannon ของ โปรตอสที่เราจะเจอกันใน ผมจำชื่อภารกิจไม่ได้แต่ว่าเป็นภารกิจที่เราจะได้ตัวฟีนิกซ์มานะ จากLegacy of the Void นะฮะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ base 2มาแล้วนะฮะกด Queen มานะฮะ อันนี้บอกไว้เผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ การแข่งขัน StarCraft Evolution League เนี่ยเขาจะเล่นผ่าน mod ตัวนี้นะ StarCraft Evolution Complete นะฮะ ใครอยากเล่นก็ไป search หาดูได้นะอยู่ในโหมด Arcade นะกดไปที่ Custom แล้วก็ Arcade นะฮะ หน้าเมนูนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ base 2มาแล้วนะครับฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ Cybernetics Core ก็มาแล้วเช่นกันนะฮะ ตรงนี้ไม่ครับ Overlord ค่อยๆบิน scout ไปตรงนี้ไม่เจอใครนะฮะ ลงมานะจุดนี้นะตรงนี้ก็จะมีแท่งไม่ใช่แท่งผลึกเหมือนกับว่าเป็นอะไรสักอย่างที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี เครื่องส่งสัญญาณมั้ง <laughs> แล้วนี้อะไรเนี่ยจริงๆนี่เหมือนกับว่าจะเป็นไอพ่นยานอวกาศนะฮะ แต่ทำไมมาติดไว้ตรงนี้นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> คนทำแบบนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าคิดอะไรอยู่นะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินโอเคกำลังกด Dragoon มานะมี Zealot ยืนคุ้มกันอยู่2คนนะครับผมตรงนี้คนหนึ่งกับฝั่งนี้อีกคนหนึ่งนะและตรงนี้ได้ Dragoon มาแล้วนะฮะ ตัวแรกนะฮะ อันนี้เป็นอ๋อใช่ครับสำหรับแบบนี้นะพื้นตรงนี้นี่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นะ อยู่ในภาคพื้นนี่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นะและตรงนี้มีการสร้าง Robotic Facility มาแล้วนะครับผมเปิดเป็น shuttle ก่อนเลยนะฮะ shuttle แล้วก็น่าจะเป็น Reaver นะตามสูตรนะครับแต่ว่า Reaver ยังสร้างไม่ได้นะต้องรอ Robotic Support Bay มาก่อนนะ ในขณะที่ฝั่งสีแดงนะครับตอนนี้ เล่น tech อะไรครับเล่น มีแต่ Zergling นะฮะจังหวะนี้ โอเค Research Speedling ก็กำลังจะเสร็จนะฮะ ตรงนี้ Queen มา ขึ้นมาบนเนินนี้เลยนะฮะอย่างรวดเร็วนะฮะ ตรงนี้มี Protoss Crate ด้วยนะฮะ ยิงสามารถทำลายเพื่อเปิดทางได้นะเลือดแต่ว่าเลือดมันตั้ง200นะเยอะอยู่นะ <laughs> แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีแดงส่ง Overlord บินเข้ามา scout จ้าเอนะฮะเห็นแล้วนะครับว่าสีน้ำเงินเข้ามา spawn ณจุดนี้นะ เพราะจริงๆแล้ว map นี้เนี่ยเป็น map ที่เล่นกัน4คนนะฮะจุด spawn ก็จะเป็น1 2 3แล้วก็4นะฮะ อยู่แบบนี้นะฮะ ตรงนี้อันนี้อ๋อแร่ฟ้าโอเค ตรงนี้ว่าไงครับโอ้ย double robo ออก Reaver มา2ตัวเลยนะฮะจังหวะนี้ซึ่ง Reaver 2ตัวนี่สามารถยัดใส่ shuttle 1ลำได้นะ เพราะ shuttle ลำหนึ่งมันบรรทุก Reaver ได้2ตัวผมจะพูดทำไมวะ <laughs> พูดซ้ำไปซ้ำมานะฮะขออภัยนะตรงนี้ลง Forge เพิ่มเติมนะแต่ว่า map นี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่ Object มันเยอะนะฮะ คือวัตถุมันเยอะนะฮะแล้วใครที่คอมไม่แรงนี่ frame rate ตกได้นะฮะซึ่ง ยกตัวอย่างเช่นคอมของผมนะตอนนี้ก็ frame rate อยู่ประมาณ30นะฮะ ทั้งที่ที่จริงเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ใน frame rate 100กว่าได้นะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ shuttle รับ Reaver ขึ้นไปแล้ว2ตัวนะฮะแล้วก็พุ่งออกไปเลยนะ Gravity Drive Research เสร็จเรียบร้อยนะครับเพิ่ม speed ให้กับตัว shuttle นะฮะ แล้วฝั่งสีแดงเขามีอะไรกันบ้างหรือเปล่า ผมว่าก็น่าจะมีแหละนะฮะ แต่ว่ามีอะไรล่ะมีอะไรไว้กันบ้าน มีทราบโอ้นี่ไง drop shuttle ไม่ใช่ drop Reaver ลงมาแล้วนะจังหวะนี้ยังไงครับสู้ไม่ได้นะเพราะมาเจอ Roach นะครับผมต้องดึงหนีก่อนนะ มาตรงนี้นะฮะรู้สึกว่าพื้นตรงนี้มันจะยุบลงไปด้วยนะเนี่ย ยุบเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนี่เกิดจากการวาง creep ของฝั่งสีแดงนะ แล้วยังไงครับจังหวะนี้ ฝั่งสีน้ำเงิน ยังไม่ปล่อย Reaver นะหามุมสวยๆนะครับผมจังหวะนี้ Glial Reconstitution มาแล้วนะเพิ่ม speed ให้กับ Roach นะครับโอ้โหปล่อยไป2ลูก แตกไปจำนวนหนึ่งนะแต่ที่แน่ๆนะครับต้อง ยังไงก็ต้องหนี Roach ให้ทันอยู่แล้วนะฮะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยฝั่งสีแดงก็จะไม่ได้ทำลาย Reaver สักทีนะฮะแต่ว่าตอนนี้เสีย Queen ไปแล้วนะฮะแล้วตรงนี้โอ้โห Ravager รู้สึกว่าฝั่งสีแดงเนี่ยจะใช้ skin แบบผสมผสานนะฮะ เป็น Primal Zerg Drone นะฮะแล้วก็เป็น Leviathan Roach อะไรนะ Ravager skin มันชื่ออะไรนะ Simulant นะฮะ แต่ว่าใครที่เล่นเป็น StarCraft ภาคแรกนี่ก็จะมี skin เดียวนะฮะบังคับเลยนะบังคับ <laughs> เลือก skin ไม่ได้นะแล้วตรงนี้ตีหินเรียบร้อยครับเข้าไปเปิดหอคอยยังไม่เข้าไปนะ ยังไงครับตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเอามาจ้าเอนะครับถอยหนีก่อนนะฮะจังหวะนี้ สู้ไหม โอเคกำลังจะสู้ตรงนี้ Dragoon ตะแคงข้าง <laughs> ตลกดี นะฮะแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีแดง แต่ที่นี่นะครับผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ยากนะครับที่จะเอาฝูงทั้งฝูงนี้ลงได้นะแล้วประเด็นคือฝั่งสีแดงเขาแยกออกเป็น2ทางนะครับ มี Ravager อยู่ฝั่งขวาด้วยนะฮะเตรียมตัวใช้ Corrosive Bile นะยิงไปแล้ว1ดอกนะครับบึ้มนะแล้วฝั่งสีน้ำเงินไม่ดึง unit หนีด้วยนะฮะโอ้โหปล่อยให้ Dragoon มันโดนกระหน่ำ summer sale อยู่ตรงนี้นะครับ ก็พังไปสิฮะลักษณะนี้ Reaver drop มาแล้วก็ยังไงครับเอาขึ้นยานเรียบร้อยครับ เดี๋ยว drop เดี๋ยวรับขึ้นยานนะฮะเป็น tactic ปกติของ Protoss จากภาคแรกอยู่แล้วนะซึ่งจริงๆฝั่งสีแดงเนี่ย ถ้าจะสู้กับตัว Reaver drop อย่างนี้ให้ได้นี่อาจจะต้องใช้ Queen นะ แล้วมันก็ต้องใช้ Corrosive Bile แบบตำแหน่งดีๆนะฮะจังหวะดีๆประมาณนี้นะตรงนี้บึ้มไป Dragoon ก็พังไป <coughs> อีกนะฮะตอนนี้ฝั่งสีแดงค่อยๆรุกคืบขึ้นมานะฮะ ยังไงครับเอาไม่ไปต่อนะฮะถอยกลับก่อนนะครับจังหวะนี้ ในขณะเดียวกันตรงนี้ไว้ฮะฝั่งสีแดงอัปเกรดบวก2 missile attack กำลังมานะฮะ ครับตรงนี้ Dragoon ก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะทีละตัว2ตัวนะครับฝั่ง Protoss ภาคแรกนี่ไม่มี warp gate นะ คุณจะ warp unit ลงพื้นไม่ได้นะ ตรงนี้ครับ Corrosive Bile เกือบโดนพวกเดียวกันนะ ที่แน่ๆครับตรงนี้มี Dragoon มารออีกแล้วนะ จังหวะนี้อย่างดุเดือดนะครับแล้วครับโอ้โห Scarab วิ่งอ้อมหน้าอ้อมหลังนะฮะแล้วก็บึ้มไปนะครับ มีแต่ซากศพนะฮะ โอ้โห โอ้โห อย่างดุเดือดนะฮะตอนนี้ฝั่งสีแดงต้องถอยกลับก่อนนะส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ บุกเลยไหมยังไม่บุกนะแต่ว่ารออยู่ณจุดนี้นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินบุกไปนี่ก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆนะครับฝั่งสีแดงเขาเข้ามาอีกแล้วนะครับ Corrosive Bile เน้นๆนะครับโอ้ย shuttle ยังไม่แตก ที่แน่ๆ Dragoon แตกไปอีกหนึ่งนะตรงนี้ drop Reaver ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะว่าแต่ shuttle ลำนี้เลือดมันเหลือ3นะฮะ โอ้โหเลือดเหลือ3สกิดนิดเดียวเนี่ยเอา Queen มายังไม่กี่ทีก็ร่วงนะ เรียบร้อยนะ ตรงนี้ไว้ครับ วางป้อมไว้เลยครับ ว้าว ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ฝั่งสีน้ำเงินเล่นแค่2 base นะ ในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่ก็ รุกเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ ไม่ใช่ เรียกว่ารุกไม่ได้นะ ฝั่งสีแดงต้องเรียกว่ากันบ้านนะ เล่นแนวป้องกัน เล่นเกมป้องกันอยู่นะ จังหวะนี้ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินก็ค่อยๆรุกขึ้นมานะ อย่างที่เห็นนะครับ ถึงตรงนี้ไว้ครับ Corrosive Bile ดักหน้าอีกแล้ว ไม่โดนอะไรเลยนะฮะ ตรงนี้โดนไหมครับ ไม่โดน โดนอยู่นะฮะ โอ้ย shuttle แตก เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรนะฮะ เหลือ shuttle อีกลำหนึ่งนะฮะ Reaver 2ตัวนะครับผม จังหวะนี้ นี่ครับ drop ลงมา เรียบร้อย ฝั่งสีน้ำเงิน unit ก็ค่อยๆไหลมานะ เป็น Dragoon กับ Zealot นะครับ น่าจะเล่น High Templar ด้วยนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเล่น High Templar เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่นะ แล้วจังหวะนี้ฝั่งสีแดง โอเค เน้นไปที่ Roach กับ Ravager อยู่เช่นเดิมนะฮะ ไม่เปลี่ยน tech นะฮะ ไม่เปลี่ยน tactic นะครับ มีการลง base 4แล้วนะฮะ และตรงนี้ปะทะกันอย่างอลังการนะครับ ดุเดือดสุดๆเลยนะฮะ Dragoon ฝั่งสีแดง เอ้ย ฝั่งสีน้ำเงิน ยังไงครับ ค่อยๆหายไปทีละตัวทีละตัวนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินก็ต้อง micro ตัว shuttle ดีๆนะครับ รับขึ้นยานให้ทันฮะ และจังหวะนี้ฝั่งสีแดงเข้ามา snipe เข้าไปที่ Reaver ไม่โดนฮะ เน้นไปที่ Dragoon ก่อนแล้วกันนะครับ จังหวะนี้ Corrosive Bile เน้นๆอีกนะฮะ โอ้โห แตกยกฝูงนะครับ เหลือ shuttle กับ Reaver อยู่แค่นี้นะ ที่เหลือก็ต้อง สร้าง unit ขึ้นมาเพิ่มเติมนะฮะ และตรงนี้ไว้ครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ดึงคนงานมากะจะมาขยายฐานตรงนี้แต่ไม่ได้นะครับ เพราะฝั่งสีแดงเอา Overlord มาปล่อย creep ไว้นะ แต่ว่าเก็บแร่ได้อยู่นะ ตรงนี้ Assimilator โอ้ Custom Model นะเนี่ย Custom Model ของ mod ตัวนี้นะฮะ สวยงามดีนะครับ อ่ะ ตรงนี้ว่ายังไงฮะ ฝั่งสีแดง เอ้า โอ้โห ยังไม่ทันได้ปะทะกันเลยนะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่รู้ตัวดีนะว่าตัวเองนี่แพ้แน่นอนนะครับ กด GG ไปก่อนเลยนะคุณพรหม สรุปในตาแรกนี้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณรูเมสฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับ ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ มาต่อกันในตาที่2นะฮะ คราวนี้อยู่ใน map Ley Lines นะฮะ คุณรูเมส หลังจากที่ได้คะแนนขึ้นนำมาก่อน1แต้มนะฮะ เขาก็สลับไปเล่นเป็น Zerg ภาคแรกนะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะ ในขณะที่คุณพรหมเนี่ยเป็น Protoss จากภาค 2 อยู่ที่ฝั่งขวาบนนะฮะ กติกาของ การแข่งขัน StarCraft Evolution League หลักๆเลยนะ ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเล่นสลับภาคกันนะฮะ ถ้าตานี้คุณเล่นภาคแรก ตาต่อไปคุณก็ต้องเล่นภาค 2 แล้วก็เล่นภาคแรกอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง รอบนี้เนี่ยรอบ 32 คนเนี่ยเขาจะเล่น best of 3 นะ ก็คือใครได้ 2 แต้มก่อนใช่ไหมวะ ใช่ๆนะ ใครได้ 2 แต้มก็คือชนะเลยนะ คะแนน 2 ใน 3 นะประมาณนี้นะครับผม ก็มาดูกันนะว่าตานี้จะเป็นยังไงนะครับ ที่แน่ๆนะฮะถ้าหากว่าคุณพรมแพ้อีกนะก็คือตกนะฮะ ตกรอบนะครับ ตกไปอยู่สายล่างนะไม่ใช่เรียกว่าตกรอบนะฮะ อยู่ lower bracket นะฮะในขณะที่ฝั่งคุณรูเมสก็จะขึ้นไปอยู่ที่ upper bracket นะฮะแต่ว่าถ้าหากว่า ตานี้ฝั่งสีน้ำเงินคุณพรมเนี่ยชนะก็จะต้องไปตัดสินกันอีกตาหนึ่งนะก็จะเป็นตาที่3นะ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม ที่แน่ๆฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะต้องดุดันหน่อยนะฮะตานี้นะครับ เราเล่นเป็นภาค 2 ด้วยนะภาค 2 ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ unit มีให้เล่นหลากหลายนะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่ก็เล่นเป็นภาคแรก Spawning Pool กำลังจะมานะเป็น Custom Model นะ เล่นเป็นภาคแรก unit ก็จะไม่หลากหลาย แต่มีข้อดีตรงที่ไม่ต้องไป เสียเวลาในการขยาย creep นะฮะ นี่คือข้อดีของภาคแรกนะ เพราะว่า creep มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนอกจากเอาไว้วางสิ่งก่อสร้างนะครับ แต่ว่าผมอยากเห็นนะ Animation Spawning Pool เวลาสร้างเสร็จมันจะเป็นยังไงนะ เขาจะมี Custom Animation หรือเปล่านะ โอเคไม่มีนะ แค่ขยายวืบออกมาเฉยๆนะ <laughs> แล้วก็ยังไงครับ Research Speed Link ยังไม่มานะ โอเคฝั่งสีแดงเดินทางมาถึงหน้าบ้านฝั่งสีน้ำเงินแล้วนะ ตรงนี้ Cybernetics Core มาแล้ว Research Warp Gate เอา Cancel ไปนะ ทำไมกันครับจะทำอะไรเอ่ย เก็บตังค์ไว้ลง อ๋อ Stargate นะฮะ มาแล้วนะกำลังมานะฝั่งสีน้ำเงินเปิดเป็น Adept ก่อนนะครับ โอเค สร้าง Stargate ก่อนนะครับ แล้วค่อย Research Warp Gate นะ เดี๋ยวทุยแต่จังหวะนี้คุณรูเมสฝั่งสีแดงก็ ลง Hatchery เพิ่มอีกที่หนึ่งนะตรงนี้ก็จะเป็น base 3นะครับ ตรงนี้อะไรนี่ Evolution Chamber นะฮะ โอเค แล้วตรงนี้Research Speed Link นะMetabolic Boost นะ อันนี้เป็นไอคอนของภาคแรกนะ ไม่ใช่ไอคอนของภาคแรก ไอคอนที่เขาเรียนทุยเลียนแบบภาคแรก เออ จริงๆมันเป็นไอคอนจากเกมภาค อะไรนะ Heart of the Swarm นะ ใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็ไปเล่น Heart of the Swarm นะ คุณจะได้เห็นอยู่นะ จังหวะนี้ว่าไงครับ Adept เข้ามา cancel ทิ้งไปนะ ว่าแต่ตัวอยู่ไหนอ้อตัวอยู่นี่นะ โอเค แล้วตรงนี้ อุ้ย Stargate มาแล้วเปิดเป็น Void Ray ด้วยนะ น่าสนใจนะครับMetabolic Boost ก็กำลังจะเสร็จนะ จังหวะนี้ โอเค แล้วยังไงครับ ในบ้าน เอ้ย ในแนวแรกมีการลง creep colony ไว้ด้วยนะฮะ มีการย้ายตำแหน่งนิดหน่อยนะครับ ลง creep colony แล้วก็จะจัดการเป็น เอ้ย ยังไงครับ Adept เข้ามาตรงนี้ เอาโดนล้อมหน้าล้อมหลัง หนีทัน หนีทันอยู่นะ โอ้โห เลือดเหลือ2ก็เกือบไม่ทันนะฮะ โอ้โห วุดวิดนะครับวุดวิดอ่ะ creep colony เอาไว้ขยายคลิปเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็อัปเกรดเป็นป้อมนะบอกไว้เผื่อใครไม่รู้ mechanic ของเกมภาคแรกนะแต่ว่า ทำไมเป็นสปอร์ เดี๋ยวนะฝั่งสีแดงเขาเห็นเหรอ สีแดงไม่เห็นนี่หรือว่าเขาเห็น unit น่าจะเห็น unit นะ ที่แน่ๆ Void Ray มาแล้วนะครับผม จังหวะนี้ไม่ครับ Assimilator โอเคเพิ่มเติมนะตรงนี้เป็น Pylon แนวหลังแนวแร่ Overlord แตกนะฮะเรียบร้อย จังหวะนี้ อัปเกรด Missile Attack +1นะของฝั่งสีแดงนะฮะเขาจะเล่นอะไรครับเล่น Hydra นะฮะ น่าจะใช่นะฮะกดมาอยู่นะนี่ ตรงนี้ก็เป็น Spore Colony เพิ่มเติมอีกที่หนึ่งนะพูดถึงแล้ว Hydralisk Den อยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่นี่นะฮะโอ้โหสร้างไว้สัก ค่อนข้างอันตรายนะ <laughs> สร้างไว้จุดนี้นะ นะครับซึ่งตอนนี้ส่ง Hydra เข้ามาคุม base 3นะมีการลง creep colony แล้วก็จับแปลงร่างเป็นสปอร์นะฮะ Spore Colony นะครับ ทำแบบเลียนแบบภาคแรกแบบเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะมีน้ำเขียวๆอยู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ Missile Attack +1เรียบร้อยครับมาแล้วนะแล้วตรงนี้ไว้ฮะฝั่งสีแดงสีแดงนี่ค่อนข้างได้เปรียบตรงที่ เขามี unit Zergling ซึ่งเป็น unit ที่เหมาะกับการ scout วิ่งไปวิ่งมาอย่างรวดเร็วนะในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงิน มุมมองที่เขาเห็นก็จะมีอยู่แค่นี้นะ แล้ว unit scout นี้ก็จะต้องเป็น Adept นะฮะ หรือไม่ก็เป็น Phoenix เป็น Oracle ไปแต่ว่าเขาเปิดเป็น Void Ray ออกมาก่อนนะแล้วตอนนี้ก็มี Fleet Beacon แล้วด้วยนะฮะ โอเค gateway เพิ่มเติมอีก2หลังนะ Pylon อีก1อันนะฮะ Forge อัปเกรด+1ให้กับกองทัพภาคพื้นดินกำลังจะมานะครับผมส่วนตรงนี้ไว้ครับฐานใหญ่อัปเกรดขึ้นเป็น Lair นะฮะ ตรงนี้เรียกยานแม่เลยครับ โอ้โห มันจะดีเลยครับ มาเลยฮะ ส่วนตัวผมว่ามันยังไม่เหมาะนะฮะกับสถานการณ์ตอนนี้นะ ประเด็นคือยานแม่นี่จำเป็นที่จะต้องมี unit support เยอะมากๆนะอย่างเช่น ตัว Stalker นะไม่ใช่ unit support ที่แบบตัวทำหน้าที่ support โดยเฉพาะแบบ sentry นะแต่หมายถึงว่าตัวที่มันจะมาสนับสนุน ยานแม่ได้อย่าง Stalker นะประมาณนี้แล้วตรงนี้ไว้ครับฝั่งสีแดงเห็นแล้วนะฮะ ว่าเขาเล่นยานแม่นะฮะชัดเจนครับมาซะขนาดนี้นะ โอเคกองทัพยังไม่ต้องตามมาก็ได้ฮะเดี๋ยวใช้ยานแม่เรียกตามมานะแล้วจังหวะนี้ไว้ฮะ เข้ามาเจอ creep colony กำลังแปลงร่างเป็น Sunken ฮะยังไงครับเจอ Hydra เป็นฝูงไม่ทันนะครับบึ้มเรียบร้อยครับผม ไปแล้วนะส่วนตรงนี้ยานแม่ เขาส่ง มาตรงไหนเนี่ย ผมว่าคุณพรหมไม่น่าจะ ปิดเกมได้นะ โอ้โหแล้วตรงนี้ไว้ครับ Stalker 2ตัว Zealot 5แล้วก็ Sentry อีกเป็นฝูงนะฮะ Sentry มันเป็น unit support นะคุณไม่จำเป็นต้องสร้างเยอะขนาดนั้นก็ได้นะ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับตอนนี้ยานแม่เดินทางมาถึงแล้วนะเข้าไปได้ไหมฮะ ถ้าเข้าไปในโดน Hydra สอยนะครับ ไม่น่าไหวนะฮะจังหวะนี้เข้ามาตรงนี้เจอสปอร์อีกแล้วตรงนี้มี Hydra ไหมโอ้โหฝูงเรียบร้อยครับ เรียกกองทัพมาแล้วนะฮะกดล่องหนหมู่ด้วยแต่ว่าอย่าลืมนะครับเขามี Spore Colony มันเป็น detector นะฮะ มันไม่มีประโยชน์นะครับผมกดล่องหนเนี่ย เรียบร้อยครับ GG ฝั่งสีแดงชนะแน่นอนครับตานี้ ถ้าหากว่าสีน้ำเงินไม่มี unit เข้ามาเติมนะ ตรงนี้เรียก Stalker ลงมาอีก6ตัวโอ้โห แล้วว่ายังไงฮะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงิน วิ่งหนีสิครับ เรียบร้อยกลาง force field กันไว้ด้วยนะ โอ้โหแต่ว่า Hydra มันก็แทรกตัวผ่านมาได้นะ และในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงตอนนี้ขึ้น spire นะ จะเล่นอากาศยานนะครับซึ่งก็คือตัว Muta นั่นเองนะ เรา Hydra เยอะอย่างเงี้ยมี lurker อ๋อ research lurker aspect อยู่นะ เป็น research ที่ทำให้ Hydra แปลงร่างเป็น lurker ได้นะแล้วตรงนี้ปะทะกันอย่างดุเดือดนะฝั่งสีแดงไม่ไหวนะครับดึงหนีก่อนนะ ยังไงครับฝั่งสีน้ำเงินก็วิ่งตามนะสีน้ำเงินตอนนี้มีอัปเกรดอะไรบวก1กองบวก1 damage ให้กับ unit ภาคพื้นดินฮะแล้วตรงนี้อันนี้คืออะไร Research อ๋อเพิ่มระยะการมองเห็นของ Overlord เนี่ยละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใน mod ตัวนี้นะ ตรงนี้อะไรนี่ลง hatch เพิ่มอีกโอ้โห Production เน้นๆเลยนะฝั่งสีแดงจังหวะนี้แล้วยังไงครับ เข้ามาอย่างนี้ปุ๊บโอ้ย force field อย่างดุเดือดนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะนึกว่าจะกดยอมแพ้ไปซะแล้วนะฮะ ฝั่งสีแดงก็กันบ้านมาได้ดีอยู่นะแล้วตรงนี้ส่ง Scourge มาทำอะไรครับ เอาไว้ชนยานแม่ได้อยู่นะแต่ว่ายานแม่มันไม่อยู่ครับแตกไปนะฮะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้แล้วยังไงฮะฝั่งสีน้ำเงินมาลง pylon ตรงนี้แล้วสร้างเป็น Nexus ด้วย อ๋อแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้านไม่ไหวนะได้ GG ไปนะครับ โอ้โหจริงๆฝั่งสีน้ำเงินนี้น่าจะ ดันต่อได้นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะทรัพยากรเริ่มร่อยหรอนะ ไม่ไหวนะแต่ว่าพูดถึงแล้วยานแม่ไปไหนครับอย่าบอกนะว่ายานแม่แตกโอเคแตกไปแล้วเรียบร้อย แต่ผมไม่รู้ว่าแตกตอนไหนนะที่แน่ๆนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนี่ตัดสินใจแบบนี้นะลง pylon ตรงนี้แล้วก็วาง Nexus นะฮะ Nexus ที่ยังสร้างไม่เสร็จสามารถทำให้ pylon นี่มีความสามารถ warp conduit ได้นะ ก็คือ warp unit เร็วขึ้นนะ เวลาที่ มันจะต้องอยู่ติดกับ Nexus หรือว่าอยู่ติดกับ Warp Gate หรือว่า Gateway นะแต่ว่า Gateway หรือว่า Warp Gate เนี่ยต้องสร้างให้เสร็จก่อนนะถึงจะมีเอฟเฟกต์นี้นะ แต่ว่า Nexus นี่ไม่ต้องรอให้เสร็จก็มีเอฟเฟกต์นี้นะจริงๆมันจะขึ้นบอกอยู่แต่ว่าอันนี้ทำไมไม่บอกก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าที่แน่นะฮะฝั่งสีน้ำเงินก็ได้กดยอมแพ้ไปอีกครั้งหนึ่งนะทำให้คุณรูเมส ชนะไปด้วยคะแนน2-0นะครับผม ยินดี <coughs> ยินดีด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ